แล้วสวัสดีผมพี่กุ้งเองนะครับผมที่เกม The Battle Cat นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราจะมาเคลียร์ Li'l Dragon นั่นเองนะครับผมนะเรียกว่า Li'l Dragon นี้ง่ายมากนะครับผมนะมีที่ประมาณนี้ก็เรียบร้อยก็ชนะแล้วนะครับผมโดยผมใช้ combo ลด cooldown แมว 3 ขั้นนะครับผมนะแมวจะ cooldown เร็วขึ้น 30% นะครับผมนะตัวที่จำเป็นจริงๆเนี่ยจะมี Tourist Cat level 30 ราเมงเลเวล44 เคอเรียเลเวล40 แล้วก็ Awaken บามุดเลเวล30 นะครับผมและอีกอย่างที่สำคัญก็คือป้อมปืนใหญ่เนี่ยแนะนำว่าต้องเป็นตัวป้อมดันนะครับ knockback อันนี้นะบีเกอร์บาร์นะที่ทำการ knockback ศัตรูซึ่งของผมเป็นเลเวล3นะครับผมโอเคมาลุยกันเลยมานะครับด่านนี้ง่ายมากนะครับผมนะโดย key หลักของด่านนี้คือตัวราเมงนะครับเราจะส่งราเมงแล้วก็พวกตัวมิชิวไปเยอะๆแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็รวมไปถึงเคอเรียด้วยนะส่งไปนะครับผมแบบนี้เลยนะ มันก็จะตีค่อนข้างแรงนะแต่ว่าก็ไม่ได้แรงมากเท่ากับพวกมานิกนะครับเราก็ตีอย่างนี้ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับผมนะ หาตังค์ช่วงแรกให้ได้ก่อนนะครับแบบนี้นะกดไปเลยเรื่อยๆนะครับโดย key หลักของเราจริงๆก็คือเราจะพยายามดันพวกมังกรเนี่ยไปหลังป้อมหลังจากนั้นเราก็ตีป้อมให้พังไปเลยนะครับผมนะแค่นั้นเองนะครับด่านนี้นะโอเคมันเด้งแล้วนะครับผมค่อยๆดันไปแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเลยโอเคบามุดมา
Okay.
โชว์การที่ว่านี่ไงตบหน้าให้โอเคไม่เป็นไรครับมันไม่ได้แรงขนาดฆ่าบามุดใน one shot นะฮะก็ถือว่าดีอยู่ โอเค ไปบามุดนี่ไงโอเคแบบนี้นะครับอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคกดไปนะครับเรียกมีชิลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับทีนี้เนี่ยพยายามรวมให้มังกรเนี่ยมันอยู่ใกล้กันให้ได้มากที่สุดนะครับผมโอ้ตายโอเคอย่างนี้ถือว่าดีกว่าเดิมอีกนะฮะ โอเคยิงปืนปุ๊บมันก็จะเด้งกลับไปข้างหลังแบบนี้นะครับผมนะจริงๆอันนี้มันโดน damage ด้วยเลยเด้งเยอะนะครับผมโอเคทีนี้เราก็สามารถตีป้อมได้แล้วนะครับแบบนี้นั่นเองนะ โอเค ผมถือว่าโชคดีนะเพราะว่ามันเด้งตอนจังหวะยิงปืนพอดีนะแต่จริงๆคือต่อให้ไม่เด้งเนี่ยมันก็ยัง knockback ไปหลังป้อมแล้วก็ตีได้ฟรีอยู่ดีนะครับผมนะ โอเคกดตัวตีไปนะครับซึ่งถ้าเกิดมังกรมันเดินออกมาไกลเกินไปเนี่ย tourist มันจะดันกลับเข้าไปหลังป้อมนะครับผมนะซึ่งก็จะช่วยได้นะครับเราก็ได้ตีป้อมฟรีแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม key หลักคือต้องส่งมิชิวถึกๆอย่างราเมงไปนะครับผมนะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้เคอร์เรียเหลือตัวที่ตีไกลกว่านี้ก็ได้นะคอยหลอยข้างหลังนะครับผมนะ พยายามอย่าให้มันเดินมาได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับผมนะโอ้ยอย่างนี้คือชนะสบายๆแล้วนะครับการันตีชนะได้เลยถ้าเกิดแบบมัน combo ติดนะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนตัวปืนเนี่ยก็เก็บไว้นะเผื่อฉุกเฉินเผื่อมันจะมีตัวโผล่มาเพิ่มอะไรเงี้ยก็ดันกลับเข้าไปได้นะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับผม ช้าแต่ชัวร์นะ เรียกว่า damage ดีมากนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมานิกก็พอจะใช้วิธีแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะยากมากเพราะว่ามานิกมันตีไกลแล้วก็ตีแรงมาก โอเค บามุดมาครับ ตีป้อม อุ้ย knockback กลับไป โอเค สวยอีกทีนึง เรียบร้อย จบไปแล้วนะครับผมนะ แล้วเราก็ได้ร่าง EVO มานะกลายเป็น Li'l King Dragon นั่นเองนะครับนะ ซึ่งสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือระยะเนี่ยจะเท่ากับมังกรปกติเลยนะครับผมนะ ก็จะสามารถเป็นกองหลังที่ดีได้ตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะมาอีกด่านหนึ่งแล้วกันกับ Lil Bird Awaken แล้วกันนะครับวิดีโอมันสั้นไปนะและนี่จะเป็นตี้ที่ผมเอาไปสู้นั่นเองนะครับผมนะ ก็จะมี Lil Eraser level 30 ตะโก้งหรือ Cameraman level 40 Lil Titan level 33 Awaken บามุด level 30 Cyborg Cat level 44 Lil Mohawk level 33 แมวมิชิว1ตัวจะอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องเป็น Cat Burglar ก็ได้เลเวล30 นะครับ Sorcerer level 30 นะครับ อันนี้ไว้ slow สีแดง Lil Macho Leg level 34 แล้วก็เคอเรียเลเวล40 นั่นเองนะครับผมนะโอเค เอา Rich Cat แล้วก็ Sniper ไปด้วยนะครับผมนะ โอเค ลุยกันเลยดีกว่าครับผม อ่ะมา บอกเลยว่าด่านเนี้ยสิ่งที่ยากที่สุดนะก็คือจำนวนปริมาณของแมวที่เราได้ใช้นั่นแหละ ซึ่งความจริงแล้วด่านเนี้ยเนี่ยเป็นไปได้ที่สามารถโกงได้นะครับผมนะ เราสามารถโกงให้บามุนเนี่ยคลิปผ่านตัว Lil Flying เนี่ยไปข้างหลังได้นะครับนะ แต่ว่ามันยากมาก คือ timing คุณจะต้องเป๊ะมากๆนะ ซึ่งผมไม่แนะนำให้มือใหม่ทำนะครับผมนะ มันจะเปลืองของเปล่าๆนะครับผมโอเค ช่วงต้นเนี่ยก็กดมิชิวไปเยอะๆแบบนี้เลยนะครับผมนะเลนดีก็จะออกมา ซึ่งตัวเลนดีเนี่ยถ้าเกิดโดนการโจมตีของเคอร์เดียเนี่ยทีเดียวก็เด้งแล้วนะครับ แต่ว่าเคอร์เรียเนี่ยมันเด้งเยอะมากครับสัก 15 หรือ 20เนี่ยแหละถือว่าเยอะมากนะครับผม ซึ่งเหตุผลที่เราเคอร์เรียมาเนี่ยไม่ใช่แค่เลนดีอย่างเดียวนะด่านนี้จะมีแรดสีแดงนะซึ่งแรดสีแดงเวอร์ชันเนี้ยมัน buff มันหนามาก คือหนาโคตรๆเลยนะครับผมนะ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวคอย slow หรือว่าคอย freeze อย่างเงี้ยคือมันจะยากมากนะครับผมนะ ซึ่งอย่างที่ว่าแหละเราไม่มีตัว freeze เนาะเราก็ใช้ตัว slow อย่าง Sorcerer Cat มาแทนนะครับผมนะ ช่วงต้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่าให้เคอร์เรียเนี่ยทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ใส่ตัว Lil Flying เนาะแล้วก็เลนดีนะครับผมโอเค ตอนนี้ตัวแรดมาแล้วนะครับผมนะ ซึ่งการโจมตีของเคอร์เรียที่ไปใส่เลนดีเนี่ยสามารถโจมตีไปโดนตัว Lil Flying ข้างหลังได้ด้วยนะครับผมนะ โอเค ไม่เป็นไรกดมี shield เติมไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม โอเค ซึ่งเคอร์เรียมันตีแบบนี้ก็โดนตัวสีแดงด้วยนะครับผมนะ ก็ตีไปเรื่อยคือบอกเลยว่าเลนดีเนี่ยแพ้ทางตัวเคอร์เรียอย่างมากนะครับผมนะแรดด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่าแรดเวอร์ชันนี้มันหนามากนะครับก็ต้องมีซีซีบ้างอย่าง Sorcerer นะครับมาช่วยได้นะครับผมนะ ก็คอย slow ไปนะครับ ให้เคอร์เรียตีฟรีนะครับผมนะ โอเค ไปครับ เติมมาเรื่อยๆนะครับ รอเคอร์เรียมานะฮะ โอเค โอเค ได้อยู่นะครับ เติมไปเรื่อยๆแบบนี้นะ แล้วก็เรียกตัวริวมาโชเนี่ยมาช่วยทำ damage จากข้างหลังแบบนี้นะครับผมนะ โอเค เรียกบามุดไป ตีไปครับ โอเคตีฟรีไปเรื่อยๆนะ แบบนี้นะครับผม โอเคสวยฮะ ทีนี้ก็พยายามให้บามุดเนี่ยได้ตีฟรีอุ้ยเมื่อกี้พลาดเนี่ยนิดนึงนะไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่โอเคพอเลนดีกับตัวแรดตายเนี่ยก็จะมาเป็นนกฮูกนะครับแล้วก็เป็นเลนดีและหลังจากนั้นมันก็จะวน loop มานะครับกลายเป็นเลนดีแรดแล้วก็เลนดีนกฮูกวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมนะ โอเคซึ่งไอ้นกฮูกเนี่ยมันจะตีไกลหน่อยนะครับผมนะถ้าเกิดคุณไม่มีตัวที่ตีไกลเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะลำบากมากนะครับผมนะเพราะนกฮูกเนี่ย knockback น้อยนะครับผม อีกสิ่งที่ต้องระวังก็คือเราต้องรีบเคลียร์นกฮูกนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะไม่งั้นแรดมาอีกรอบหนึ่งนี่คือซิดนะฮะเพราะเราจะโดนดันแบบหนักหน่วงเลยนะครับผม โอเคพอทำ damage แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเคลียร์ตัวนกฮูกแล้วก็เลนดีได้นะครับผมโอเคกดมาเลยนะครับ แมวแรทั้งหมดที่เราได้ใช้ก็เอามาเลยนะครับผม ตัวริวไททันเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้นะเพราะว่าระยะตีมันสั้นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยถึกด้วยนะครับผมนะเอามาใส่เป็น combo เฉยๆนะครับผมโอเคตีไปเรื่อยๆนะฮะ ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับมิดชิลเติมมาเรื่อยๆอย่าให้ขาดนะฮะซึ่งตัวไซบอร์กเนี่ยระยะตีมันไกลกว่าตัวนกฮูกนะแต่ว่ามันสั้นกว่าตัวเลนดีนะครับ ก็อย่าลืมเรียกตัวเคอเรียด้วยนะฮะเดี๋ยวเติมไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ รีบเคลียร์ให้ได้นะครับก่อนที่ตัวแรดจะมานะ โอเค ไปครับเติมไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆโอเค มาสวยครับ นกฮูกตายแล้วโอเคแรดมาแล้วนะฮะหลังจากนี้ก็จะ loop แล้วนั่นเองนะครับผม โอเคจากตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวน loop แล้วนะครับนะเราก็ลงตัวกันตัวตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจังหวะที่คุณจะได้ตีฟรีจริงๆอ่ะจะเป็นช่วงระหว่างที่ว่าคุณเคลียร์เลนดีแล้วก็แรดหมดนะครับผมนะคุณสามารถส่งบามุดไปหลอยตัวริวไฟอิงได้แบบฟรีๆนะอาจจะตีได้ครั้งสองครั้งนะเพราะว่าตัว combo เนี่ยมันเพิ่มเลือดให้บามุด tank damage จากริวไฟอิงได้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าจริงๆอ่ะสู้ process จริงจะค่อนข้างนานมากนะครับผมนะเพราะว่าไอ้พวก monster ที่เข้ามาเนี่ยมันก็ buff แบบเลือดโหดมากนะครับนะแล้วก็เราไม่สามารถเปิด cap CPU ได้เพราะว่าตัวริวไททันกับตัว Sorcerer ที่ใส่มาเนี่ยมันจะเป็นการผลาญเงินไปเปล่าๆนะครับผมนะ โอเคเติมมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม ซึ่งถ้าถามผมนะส่วนที่ยากที่สุดเลยนะก็คือการที่คุณจะต้องจัดการเลนดีไปพร้อมกับนกฮูกนี่แหละไอ้นกฮูกเนี่ยมันตีไกลนะครับผมนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีทีมไม่ดีพอที่จะเคลียร์อะไรเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับผมนะ เราอาจจะได้ใช้ตัวนี้เนี่ยในอนาคตนะครับในด่านซอมบี้ในอนาคตเลยนะครับผมนะแต่บอกเลยว่าริวไฟอิงก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับผมนะ โอเคเติมแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะครับผมโดยด่านนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีเคอเรียมันจะเป็นด่านที่ยากมากนะครับผม เพราะว่าเคอเรียเห็นอย่างเงี้ยมันก็คอยทำ damage ใส่ตัวริวไฟอิงด้วยนะครับผมนะโดยการตีผ่านเลนดีไปโดนข้างหลังอะไรอย่างงี้นะครับผม คือมันดีมากนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะมาสู้ด่านนี้จริงๆเนี่ยแนะนำไปเก็บเคอเรียมาก่อนนะครับผมนะ ส่วนที่ยากที่สุดอะก็คือการทำให้แมวเคอเรียมันอีโวเป็นร่าง3นี่แหละนะครับผม ต้องไปหา Behemoth Stone ไปหาอะไรอย่างเงี้ยมาค่อนข้างนานแล้วก็ใช้เวลานะครับสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าช่วงต้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มี Enigma Map เนี่ยการฟาร์มหิน Behemoth Stone เนี่ยมันยากมากเว้ย คุณจะต้องไปหา drop จากด่าน Behemoth Culling รายวันนะครับผมนะซึ่งโอกาส drop แม่งก็น้อยอีกนะครับผมกว่าจะได้แต่ละอันเงี้ยโอ้ลำบากลำบากนะครับผมนะบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่น Story of Legend นะครับจนคุณไปสามารถได้อุลุนมาหรือว่าไล่สูงกว่านั้นเนี่ย มันก็จะปลด Enigma Map ทำให้คุณฟาร์มพวกหินเนี้ยง่ายขึ้นมากๆนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผม เอาง่ายคือ key หลักก็คือ เล่นด่าน Behemoth Culling ให้ครบ 5 ด่านนะครับ แนะนำว่าให้จบ Into the Future 1 ก่อนนะ ระหว่างนั้นเนี่ยคุณเล่น Story of Legend ให้ถึงอูรูรุนนะครับ แล้วก็ได้อูรูรุนมา หลังจากนั้นเนี่ยก็เล่นด่านใน Legend Stage เนี่ยเพื่อ drop ตัวแผนที่มาแล้วก็ไปฟาร์ม Behemoth Stone นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ปล่อยบามุดมา ตีฟรีไป โอเค เรียบร้อยนะครับผมนะ ชนะแล้วนะครับผมนะ เรียกว่ามันเป็นหนึ่งในด่านที่ใช้เวลานานมากนะครับผมนะ เอาจริงนี่เผลอๆอาจจะยากระดับเดียวกันกับมานีอีเลเซอร์เลยนะครับผมนะ ตีฐานเรียบร้อยโอเคชนะแล้วครับผมโอเคแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับผมนะอีโว กลายเป็น Li'l Flying Cat นั่นเองนะครับ ซึ่งเพิ่มความสามารถมาเป็น Strong กับซอมบี้นะครับ แล้วก็มี Zombie Killer ด้วยนะครับนะ ในอนาคตเนี่ยเราจะได้ใช้ตัวนี้พอสมควรเลยนะครับในด่านซอมบี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะเอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเรียกได้ว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่ผมใช้เวลานานมากนะครับผมนะทั้งตัวร่างธรรมดาร่างเครสร่างมานิกแม่งใช้เวลานานหมดเลยนะครับผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordCrosdevil ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม